Cafe Cutie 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 ที่สุด ในที่สุดก็มาถึงวันนี้แก ไม่น่าเชื่อ หลังจากมีภาพหลุดมาตั้งแต่ต้นปีจนฉันคิดว่าเป็นข่าวลือข่าวลวง แกงจะเทย แต่วันนี้มันก็มาถึง Cafe Cutie มาแล้วแก ที่สุดที่สุดที่สุด Cafe Cutie เนี่ยก็ตามชื่อเลยแก มันเป็น skin theme แบบสาวน้อยคาเฟ่แบบ feel <laughs> สาวน้อยคาเฟ่งงมาก feel แบบใส่ชุด maid อ่ะ โอ้เป็นแบบคาวาอี้สิกา <laughs> โอ้ยน่ารักมากมันเป็นธีมที่น่ารักมากฉันชอบมากถูกใจจริตจะเทยมาก ซึ่งไม่มาแบบธรรมดานะจ๊ะ มี Exclusive Wild Rift ตั้ง2ตัวแถมมี Mythic Chroma ด้วย ก็จะมี Cafe Cutie Gwen ซึ่งอันเนี้ยมีอยู่แล้วใน PC เนาะ แล้วก็ Exclusive Wild Rift มาใหม่ Cafe Cutie Zoe แล้วก็ตัวที่ฉันรอคอยที่สุด Cafe Cutie Yuumi แล้วก็ Mythic Chroma จ้า ละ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  ก็ไปเริ่มดูกันเลยแก กับ Cafe Cutie Gwen อุ้ย เป็นกล่องของขวัญก็โอ้ยตัดเลยฉับเลย เวอร์เกิน เอาเป็น feel แต่งหน้าเค้กแต่งหน้าลายอุ้ยลูกสาวน่ารักมาก โอ้ยชุดน่ารักมาก แต่แอบมีสีเดียวไปหน่อยนะเสียดายน่าจะมีหลายๆสี ผมคือที่สุด ผมเป็นไฮไลท์ชมพูเวอร์เครื่องหัวอะไรน่ารัก ผมนี่ถ้าเป็นสีบอลสว่างขึ้นอีกนิดนึงจะสวยเลย แต่งหน้าเป็น feel แบบปาก ombre เวอร์ เฮ้ยชุดน่ารักอะแก อาวุธก็สวยเป็นดูดิ ที่ปะที่ด้ามมันไกลเหมือนเป็นครีม กับบลูเบอร์รี่เนาะ อ๋อเพราะเป็นบลูเบอร์รี่หรือเปล่าสีมันเลยเป็นแบบม่วงม่วงฟ้าเนาะ แต่สีผมแอนโดดๆเนาะ <laughs> อุ๊ยน่ารัก สีในเกมดีอะแก สีในเกมดีกว่าโมเดลข้างนอกนะ เออชุดความ maid คาวาอี้อะเนาะ เอ้ยมีท่าออกจากบ้านด้วยแก แต่แค่เดินเดินมันก็อ๋อแต่มีเอฟเฟกต์ดอกไม้เนาะ เอฟเฟกต์ดอกไม้น่ารักอยู่นะ auto auto ยังไม่เท่าไหร่อ๋ออ๋ออ๋อแจ่มจ้าอยู่แจ่มจ้าแจ่มใจอยู่โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยแกโชคดีที่แบบว่าเอฟเฟกต์มันเป็นสีออกโทนม่วงนะมันเลยทำให้แบบเออดูตัดกับชุดนิดนึงเออม่วงชมพูอะ เพราะว่าถ้าเป็นเอฟเฟกต์สีฟ้าอย่างเดียวคงกลืนไปหน่อยเว้ยอันนี้ดี อันนี้ detail ไอขอบ สวยดีนะเออที่มีความแบบเหลืองเหลือบๆอะ สวยแก อุ้ยเสียงก็เพราะ แต่รู้สึกมันไม่ค่อยคาเฟ่เลยปะ มันน่าจะมีแบบ อิงถึงเค้กถึงอะไรมากกว่านี้แต่ชอบไอลายดอกไม้ที่เอฟเฟกต์ดอกไม้ที่กระจายออกมานะน่ารักดี เอายังไงอ๋อเป็นอ๋อเปลี่ยนจากเข็มเป็นส้อมแกเอาไว้กินเค้ก โอ้ก็น่ารักอีกนะ อันติน่ารักนะแก แล้วสีจ้าด้วย ลอด ลอดลอดลอด อันติลอด เป๊ะ ตอนตีก็เหมือนจะมีเอฟเฟกต์เหมือนความเป็นน้ำน้ำนะเป็นเหมือนชาอะไรเงี้ย แต่นี่รู้สึกว่ามันมีความเป็นคาเฟ่น้อยไปหน่อยอ่ะ เข้าใจไหมแกอยากให้มีความแบบเป็นเค้กหรือเป็นชาอะไรมากกว่านี้ที่มันอิงถึงขนมอ่ะความเป็นเบเกอรี่หรือขนมหรือชาในคาเฟ่มากขึ้นอ่ะ อุ splash ก็น่ารัก คือ splash อันเนี้ยฉันเห็นมานานมากแล้วฉัน love มาก มันเป็นชอบอยู่แล้วอ่ะเนาะ แต่ว่าพอมันดูเอฟเฟกต์จริงๆอ่ะ มันขาดความเป็นคาเฟ่ไปนิดหนึ่งในมุมมองของฉันนะ ฉันก็เลยให้ลูกสาว Gwen 8 คะแนนก่อนแก ไม่แย่ไม่แย่แต่ว่า ถ้าพูดถึงใน Cutie Cafe ก็อาจจะขาดความเป็นคาเฟ่ไปนิดนึง อุ๊ยแอบเห็นหัวอิโซลกะอยู่ข้างหลังนั่นน่ะน่าจะเข้ามาด้วยกันไปเลยทำไมไม่เอาเข้ามาล่ะงง <laughs> ต่อไป Cafe Cutie Zoe ว้ายตกกระจายโอ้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 ลูกสาวแล้วดีทำไมล่ะ ลูกสาวขโมยของเขากินนั่นน่ะ หุยแก ดูก่อนแกค่อยๆชุดน่ารักดีนะแก กระโปรงแอบสูงไปนิดนึง แต่ แกผมอะแกผมอันนี้ฉันขอพูดเรื่องผมก่อน คือแกเคยเห็นงานวันเด็กที่เด็กเขาแบบ แต่งคอสเพลย์หรือแต่งอะไรที่ไปประกวดนางงามอย่างเงี้ยนางงามเด็กปะที่ผมมันจะใหญ่กว่าตัวเยอะๆอะ คือมันให้วายนั้นชัดกับฉันอะ Zoe ตัวเนี้ย <laughs> skin เนี้ยแก ฉันรู้สึกเป็นวิกที่ ใหญ่กว่าตัวน้องไปนิดนึง มันไม่เหมือนผมที่แบบ ผมสลวยที่มันเหมือน skin เซตอื่นนะเนาะ อันนี้เหมือนวิก rainbow แบบถูกๆแล้วแต่หูนะแล้วคือเป็นตัวอะไรอ่ะคือน้องเป็นตัวไม่ใช่คนหรอหรืออะไร อุ้ยแต่มีอ๋อเป็นเค้ก pop up ขึ้นมา ชุดน่ารักนะ แต่ นี่หน้ากับผมแปลกๆแกดูยังไงไม่รู้เนาะโอ้เป็นตาสองสีด้วยแก ชมพูกับเหลือง ว้ายเฮ้ยแกแต่ในเกมน่ารักว่ะ ในเกมผมสีผมสวยอะ ไม่ได้ดูเป็นวิกขนาดนั้นดูเป็นวิกราคาแพง เนาะเมื่อกี้รีคอลก็น่ารัก โอ้ยอันนี้ผมลดมากแก ดูผมความผมดีผมมันมีความแบบ เรืองรองซึ่งมันควร zoe ควรจะเป็นแบบนั้น เมื่อกี้ในโมเดลข้างนอกดูแบบไม่ค่อยดี เมื่อกี้ skill หนึ่งลืมดูเลยโอ้รอดรอด skill หนึ่งรอด หน้าเป็นแก้วชาแก้วไหลเวอร์ skill มันเป็นเค้กด้วยอ่ะเฮ้ยน่ารักนะ น่ารักเนาะ สีที่ตัวละครมันน่ารักอะเอฟเฟกต์ก็สวย อุ้ยชอบที่เป็นเค้กอะ เว้ยอันนี้ดูมีความเป็นคาเฟ่เยอะนะมีเค้กมีอะไรเงี้ยแต่ไม่เข้าใจอันนี้ว่ะอันนี้คืออะไรอะ กระรอกเหรอ อุ้ยน่ารักนะแต่น่ารัก น่ารักเลย ดิปล่อยเป็นอุ้ยเป็นน้องกระรอกกระโดดด้วย น่ารักมาก อุ้ย ultimate สีสวยนะแก แต่ อุ้ย ulti น่าจะเป็นถ้วยชาเนาะ อุ้ยน่ารัก แกสีแจ่มมากและเอฟเฟกต์เป็นแบบ มีความดอกไม้อะเนาะ อันเนี้ยฉันเห็นความเป็นคาเฟ่ใน zoe เยอะนะ รู้สึกว่าชอบ แต่ ulti น่าจะเป็นถ้วยกาแฟไหมเหมือนโดดลงไปในถ้วยกาแฟถ้วยชาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไหม เนาะอุ้ยสเปซสวยว่ะแกสเปซดูผมแบบ ผมนุ่ม ผมฟาร์มผมอะ แล้วหน้าเล็กอะไร เฮ้ยสเปซน่ารัก น่ารักกว่าโมเดลแก แกว่ายังไง ฉันรู้สึกว่า มันตรงธีมมากกว่า Gwen เมื่อกี้ไหม zoe อ่ะแกรู้สึกไหม ฉะนั้นฉันจะให้มากกว่า Gwen นะก็คือ 8.5 มากกว่า 0.5 แล้วกัน <laughs> คือมันยังไม่ได้แบบว่าเห็นแล้วว้าวมากแต่ว่าเข้าธีมตรงธีมน่ารักแม้โมเดลข้างนอกจะดูแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่ เหมือนเด็กน้อยใส่วิกเนาะแต่ว่า วิกแบบ วิกไม่พอดีตัว แต่ว่าในเกมสวยอยู่ก็เลยให้ 8.5 แก ต่อไปแกฉันตื่นเต้นทุกคนเตรียมตัวนะทุกคนใจเย็นๆนะใจเย็นอันนี้บอกตัวเองด้วย กับ Cafe Cutie Yuumi โอ้ยโอ้ยแกน่ารักมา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 ก โอ้ my god โอ้ยแกน่ารักมาก <laughs> โอ้ยแกแล้วเขาเปลี่ยนอีนี้ด้วยอ่ะคือปกติ yuumi อ่ะจะมีหัวเขาเรียกว่าอะไรตรงหน้าผากอ่ะสูงสูงขึ้นไปใช่ไหมเป็นเหมือนแบบจะงอยอ่ะเออฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนเป็นจะงอยอ่ะแต่นี่เขาไม่มีจ้ะกลายเป็นถ้วยชาลอยขึ้นไปแล้วเป็นแบบเรืองแสงอยู่ข้างบนหัวลอด หนังสือทำ detail เป็นโบอยู่ข้างล่างที่สุด แล้วสีขนน่ารักมากดูเป็นแมวแบบดูเป็นแมวปกติที่ใส่ชุดอะก็แบบว่าดูเราใส่ชุดให้แมวอะตาเป็นสองสีเอ้ยทำไมตาเป็นสองสีอีกแล้วล่ะเป็นน้ำเงินส้มเฮ้ยแกน่ารักมากเลยอะ โอ้ย โอ้ยน่ารักเกินว่ะ แล้วมีแบบเครื่องหัวติดโบสองข้างเลยอะ เขาทำ detail หนังสือดีนะ ตายแล้วเป็นแบบเอฟเฟกต์ดอกไม้เรืองรองกระจายเวอร์ โอ้ยน่ารัก อุ้ยแกใน โอ้ยในเกมสวยมาก อุ้ย มีเท้าจากบ้านอุ้ยมีเท้าจากบ้านด้วย มีน้องวิ่งตาม อุ้ยน่ารักจัด แกอุ้ยเขาทำ detail สวยมากเลยอ่ะ อุ้ยล้อสวยจัด แกล้อเป็นหัวใจเวอร์แล้วขยับดุกดิกด้วยขยับเป็นแบบ เป็นคลื่น เป็นคลื่นเลย อุ้ยสวย อ๋อ skill หนึ่งเป็นถ้วยชาแก เป็นถ้วยชาหกอุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยอันนี้น้องกลายเป็นนั่งบนถ้วยชาว่ะแกดูดิพอเข้าไปโล่เพื่อนอ่ะเข้าไปสิงเพื่อนอ่ะ จะกลายเป็นเรานั่งอยู่ในถ้วยชาแกน่ารักมาก เฮ้ยโล่สวยมากเลยอ่ะ ชอบความหัวใจอ่ะ ที่สุดที่สุด อ๋อ skill 2จะพอกด heal จะกลายเป็นเหมือนมี กราฟิกโบเป็นรูปโบเนาะ โอ้ยน่ารัก คุยสีมันแบบเลืองได้ใจจะเทยมาก ลอด ulti ลอด ulti โอ้ย ulti แจ่มจ้าบลกี้บลกู้บลกู้มาก Oh my gosh Oh my gosh แล้วเหมือนมี หนังสือกระเด็นออกมาลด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  แกโอ้ย คือชอบไม่ไหวแล้วอะเข้าเลยได้ไหม เข้าตอนนี้เลยได้ไหม อุ้ยทำดีมากเลยแกอันนี้ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย splash เขาน่ารัก แกเอาไปเลย10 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 10ไม่ต้องสืบ <laughs> ไม่ต้องรอลุ้นเลยทั้งนั้น10 10 10 10 10เท่านั้น แกมันโอ้ยแกดูดิมันโอ้ยมันน่ารักเกินอะแกฉันจะเล่นสับฉันจะหลับฉันจะเล่น yuumi อย่างเดียวฉันจะเล่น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  yuumi ไม่หยุด ใครแบนกูวีนเลย <laughs> แต่โดนอยู่แล้ว yuumi <laughs> อยากเอา skin ไปอวดอ่ะ โอ้ยแก หายใจไม่ทั่วท้อง คือสวยมาก I love เกิน และแค่อันเนี้ย เป็นแค่ระดับปกติ หมายถึงแบบ Legendary ปกติเดี๋ยวมี Mythic Chroma ไปแก และ Mythic Chroma ฉันทำยังไง ดูเลยไหมดูเลยให้มันตุยกันไปเลยจ้ากับ Mythic Chroma Cafe Cutie Yuumi อุ้ยเป็นสีชมพูเหรอแก เอาชุดเหมือนเดิมนี่ว่า ชุดไม่เปลี่ยนเลยแก ทำไมฉันชอบเมื่อกี้มากกว่าเนาะอันนี้คือเอฟเฟกต์ความเรืองรองเนี่ยมันแบบมันเวอร์จริงแต่ว่าอุตาเป็นสีรุ้งด้วย แต่ฉันไม่ชอบสีชมพูอ่ะ ฉันรู้สึกว่าพอตัวเมื่อกี้สีเข้มอ่ะ มันทำให้มี contrast เยอะกว่านี้อันนี้ดูแบบ ทำไมเป็นสีชมพูล่ะ ไม่แน่ใจ ก็น่ารักนะแกแต่ทำไมฉันชอบเมื่อกี้มากกว่าวะ <laughs> อันนี้แต่อันนี้เอฟเฟกต์เวอร์อยู่เอฟเฟกต์กันเนาะความเป็น Mythic Chroma มันก็จะอย่างนี้แหละความเวอร์ ความเรืองรอง เอ้า ทำไมในเกมไม่ชมพูอ่ะเฮ้ยในเกมสีสวยนะแก ว่าไป โอ้ยในเกมสีเทาอ่ะอุ้ยเป็น feel ดูผู้ดีมากแก ตายเอฟเฟกต์ฉ่ำเกิน ฉ่ำเกินไม่ไหวฉ่ำกีละมุนนีเวอร์ อันนี้ feel โอ้ย สีลด แต่แกว่ามันเหมือนสีของ Embroidery ปะ Celestial Embroidery อ่ะ <laughs> เป็น feel แบบ ฟ้าชมพูอ่ะ แต่สีแจ่มสีชัด เอฟเฟกต์น่าจะเหมือนเดิมแกรูปแบบอะเนาะแต่สีเปลี่ยนไป เออน่ารักน่ารักแจ่มเวอร์สีผู้ดีมาก สีดูละมุน หมายถึงโมเดลนะแกไม่ใช่เอฟเฟกต์ เออรอด อุ้ตาย โบแจ่มเกิน สีคือแบบโอ้ย นีออนเนียไลเวอร์อุตแต่ ulti อ้วนติจ้ามาก ด้วยความเป็น Mythic Chroma มันก็เอฟเฟกต์มันก็จะเวอร์หน่อยเนาะแต่จริงๆอะเหมือนจริงๆเอฟเฟกต์อะเหมือนเดิมนะแค่มีสีเพิ่มขึ้นกับเหมือนมีความจ้าขึ้นนิดหน่อยอะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก วิ detail หนังสือทำดีมากเลยว่ะ สีละมุนเนาะ Mythic Chroma นี่สีละมุนมาก มีความชมพูเทา โอเคแก เอาพุ่งตรงนะ ทำไมฉันชอบแบบธรรมดามากกว่าวะ เออฉันชอบแบบ Legendary มากกว่า Mythic Chroma แกผิดไหม แกคิดเหมือนฉันไหมวะ คือฉันรู้สึกว่าอันเนี้ย สี ด้วยความที่เราต้องจ่ายอ่ะคิดในมุมของที่เราต้องเสียเงินเยอะขึ้นนะเยอะกว่าแบบ Legendary นะ แต่สิ่งที่ได้มาคือสีอะ ถ้าเทียบกับ Legendary อะ ตัวนั้นอะ yuumi อันนั้นอะตัวเขาสีเข้มไงมันเลยทำให้มี contrast เยอะกว่ามันดูแบบดูชัดอะ แต่อันเนี้ยมันได้ความสว่างของเอฟเฟกต์ก็จริงแต่ โดยรวมฉันรู้สึกว่าถ้าต้องเสียเงินเยอะ ขึ้น แล้วได้แค่นี้ก็ ไม่เท่าไหร่เนาะแกเนาะ ฉะนั้นฉันจะให้ 9.5 แกไม่น่าเชื่อนะ Mythic Chroma จะได้น้อยกว่า Legendary อะ แต่เป็นไปแล้วแกฉันชอบแบบ Legendary มากกว่าแก งง แต่ถามว่า love ไหมซื้อไหมก็คงต้องซื้อ <laughs> เพราะฉันเล่นไงก็เดี๋ยวเอาไปสลับกันเนาะ แกเป็นไงวันนี้อู้ตาย ใช้เหมือนใช้พลังงานไปเยอะมากกับการรีวิว โอ้ยเจ็บคอไปหมดเลยแก เพราะมันแบบเข้าใจไหมพอมันถูกจริตเราเราก็แบบมันอินอะวันนี้หมดแล้ว4เป็น4 skin เนาะ3ตัว ทุกคนคิดเห็นยังไง ชอบไหมมันคงเป็นเซต skin ที่แบบ พวกจะเธออย่างเรานั่นแหละชายแท้คงไม่ซื้อหรอกเนาะเซตเนี้ย มันหวานแหววโกนะแก เหมือนเคยนะแกถ้าคิดเห็นยังไงไม่ตรงกับฉันคอมเมนต์ไว้เลยเพราะฉันก็อยากรู้ว่าแกคิดยังไงไง นะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วแกเหมือนเคยถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ